สวัสดีทุกคนที่เกิดวันอาทิตย์ แม่หมอมาบอกดวงค่ะ สัปดาห์ที่สามของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ ไพ่เดอะเดธ ไพ่มัจจุราช หรือไพ่ยมทูตค่ะ ความหมายไพ่แบบทั่วไป ไม่ต้องตกใจนะคะ เมื่อไพ่นี้ปรากฏขึ้น เป็นช่วงสถานการณ์หนึ่ง ได้สิ้นสุดลง เพื่อเผชิญความจริง ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อีกความหมายหนึ่ง คือการเกิดใหม่ การฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ บางครั้งก็หมายถึง การเดินทางไปสู่สิ่งใหม่ การพบทางสว่าง หรือ การสิ้นสุดปัญหา การจบปัญหา ฟังคำทำนายนะคะ สุขภาพค่ะ สุขภาพคนเกิดวันอาทิตย์ในเจ็ดวันนี้ บางคนอาจเจ็บป่วย หรือมีนัดต้องไปพบคุณหมอนะคะ และให้ระวังที่สุดคืออุบัติเหตุ หรือเป็นช่วงที่คุณวิตกกังวล เครียดเกี่ยวกับสุขภาพก็เป็นได้ค่ะ มาเรื่องการงานของคนวันอาทิตย์ในเจ็ดวันนี้ งานที่ให้ผลดีในช่วงนี้ จะเกี่ยวข้องกับชีวิตสุขภาพ เช่น อาชีพหมอพยาบาล เภสัช ร้านขายยา การขายประกัน เกี่ยวกับเชื้อเพลิง หรืออาชีพหมอดู นอกจากงานอาชีพนี้ไปแล้ว ก็อยู่ในช่วง การงานมีปัญหาและมีอุปสรรค ในตอนนี้เท่านั้นนะคะ ในระยะสั้น ขอให้ทุกคนอดทน เพื่อจะผ่านช่วงเวลานี้ไป ส่วนการเงินของคนวันอาทิตย์นะคะ ในสัปดาห์นี้การเงินอยู่ในช่วงคับขัน ที่ผ่านมาอาจใช้เงินเกินตัว เป็นสัปดาห์ที่ต้องเข้มงวด การใช้เงิน ในทุกๆเรื่องด้วยนะ ทั้งการลงทุน การใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหา ที่ยุ่งยากหรือแก้ไขลำบากค่ะ ขอให้ระวัง จะดีกว่านะคะ มาความรักคนวันอาทิตย์ เป็นช่วงที่ความรักไม่ราบรื่น ในคนโสดคนม่าย บางคนอาจห่างไกลกัน หรือมีการเลิกรา เพราะอุปสรรคหลายๆอย่างค่ะ ส่วนในคนมีคู่ครองเรือน เป็นช่วงที่เครียด บางคู่อาจมีปัญหา เรื่องสุขภาพ มีใครคนหนึ่งเจ็บป่วย ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆในชีวิตก็อย่าสิ้นหวังค่ะ เราตั้งหลักใหม่ได้เสมอ ขอเพียงอดทน ปรับตัวแล้วก็ปรับใจนะคะ แม่หมอจะมาเป็นกำลังใจ แล้วก็บอก ดวงทั้งดีและร้ายเพื่อเราจะได้รู้ และก็ระวังค่ะ ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วมาพบกันใหม่